20 ธันวาคม 2565 สร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้สูงอายุ ตำบลทรงคนอง
ที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะกราบสวัสดี หนูชื่อน้องแมวนะคะมาจากบ้านอาทรสารยา3หมู่1ตำบลทรงคนองนำโดยตอนนี้มีผู้ช่วยมาน้องไม้นะคะจะมาช่วยในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ผู้จัดการนะคะเอื้อทรสารยา3คุณสาครินทร์ชมพลินทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาประธานชมรมผู้สูงอายุค่ะ พี่ๆทุกท่านทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นวันที่พี่ๆโชคดีและพิเศษที่สุดสำหรับพี่ๆนะคะ ถ้าพี่ๆเก็บความรู้ที่หนูจะแบ่งปันในวันนี้ให้กับพี่ๆเอาไปใช้ประโยชน์ค่ะท่า2มา3และ4 4 3 2 1อีก4 3 2ไปค่ะ สะโพกมา ไปหลังค่ะ นับ3 2 1หันหน้ามา มือขึ้น ใครสนุกนำได้นะคะหนูจะสอนไปด้วย แม่เห็นไหมแม่ แม่มาเลยค่ะ เชเช เราได้นางแบบแล้วค่ะ แม่มา ปกติแล้วการทักทายของสากลเรา การทักทายของสากลเรามีอะไรบ้างมีใครตอบได้บ้าง ทักทายประเทศไทยว่าไงคะ สวัสดีค่ะประเทศไทยว่ายังไงนะคะ สวัสดีทำด้วยค่ะ ร่วมกิจกรรมกับหนูนะคะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเพื่อนอยู่ข้างๆสวัสดีเพื่อนหน่อยค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนหน่อยค่ะ จับคู่กันสวัสดีหน่อยเสร็จแล้ว ญี่ปุ่นสวัสดีว่ายังไงคะ มีใครตอบได้ให้ แบบนี้นะคะให้ ค่ะญี่ปุ่นเขาสุภาพใช่ไหมคะ แอฟริการู้ไหมว่าเขาสวัสดีกันแบบไหนเขาจะทำตาโต แล้วก็แลบลิ้นแหละขอโทษนะคะแหละ เขาจะทำตาโตและแลบลิ้นให้กัน ฝรั่งเศสเขาจะกอดกันแล้วก็หอมแก้มจะดมว่าน้ำหอมเขาใช้ยี่ห้ออะไรมา แล้วก็ประเทศจีนล่ะคะ ประเทศจีนไม่ใครตอบได้ พ่อทำด้วยทำกับหนูด้วยได้ไหมคะพ่อแบบไหนคะแม่จ๋าพี่จ๋าห่อ ห่อ ห่อ เมื่อกี้ไทยสวัสดีว่าได้แบบไหนคะ ประเทศญี่ปุ่น ใช่ ประเทศจีน ฝรั่งอังกฤษ ฮัลโหลแบบนี้ค่ะ ฮัลโหลแบบนี้ หนูขอใหม่นะคะหนูขอหนึ่งคือ ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำยังไงคะ ให้ ค่ะหันหน้าไปหาเพื่อนข้างๆแล้ว ให้กันหน่อยแล้วหนึ่งสองสาม ค่ะห้า ค่ะสองประเทศจีน ค่ะพ่อสามอังกฤษ shake hand เพื่อนๆได้ไหมคะ shake hand พี่ๆข้างๆได้ไหมคะ ค่ะ หนูขอตัวแทนแล้วกันใครอยากจะมาเล่นเกมกับหนู เล่นเกมนี้มีรางวัลค่ะ มีใครอยากจะมาเล่นเกม ค่ะแม่ได้นะ นั่งได้ นั่งได้เนาะเอามา คู่นี้มีรางวัลนะคะ นะแม่จะมา หนูขอดูด้วย แม่นั่งเอาแม่มาตรงนี้เลยค่ะ แม่สองคนมาเล่นด้วยนะคะ ได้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  โอเคคนที่ได้ยืนนะ คนที่ได้ยืนนะคะ อุ้ยมีแค่นี้เองอะ เราเล่นก่อนเขาเดี๋ยวเราได้รางวัลก่อน ค่ะสวัสดีค่ะ มีใครจะเป็นตัวแทนเล่นกับหนูไหม ค่ะค่ะเชิญได้สามคู่ สามคู่นะคะค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ให้หนูเห็นนะ น้องไม้ดูนะ ค่ะ แล้วพี่ๆช่วยเป็นกรรมการให้หนูนะคะ ว่า หนูจะพูดหนึ่ง หนึ่งคือ หนึ่งคือ ให้ ให้แบบไหนคะให้แบบไหน ให้ไม่ทำอย่างนี้นะคะค่ะพี่ทำใช่ค่ะเยี่ยมมากสองห่อ ห่อค่ะห่อพี่รู้นะเรามีรางวัลนะคะห่อแบบไหนนะคะห่อค่ะ ฝรั่งค่ะสาม ฮัลโหล ค่ะสี่ค่ะ ทวนใหม่นะทวนใหม่นะหนึ่งค่ะ ค่ะ สองค่ะห่ออันนี้ยังไม่ได้แข่งนะทวนก่อนนะสามค่ะ ฮัลโหลสี่สวัสดีค่ะ แม่แม่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างเป็นกรรมการให้นะคะหนึ่งค่ะ เอาแล้วนะหนึ่งค่ะ มีใครทำผิดบ้าง เราไม่เห็นนะคะว่าใครทำผิดเนาะ เราไม่เห็นสองค่ะ ห่อ ห่อ สามค่ะ ฮัลโหลจับมือแม่จ๋าพี่สาวฮัลโหลพี่สาวจับมือนะฟังหนูนะคะสี่ค่ะ พูดสวัสดีด้วยแม่แม่ลุ้นนะสวัสดีนะพี่จ๋าลุ้นเลยนะ สามค่ะ สองค่ะ สี่ค่ะ อุ้ย กินกันไม่ลงเลยอ่ะ สองค่ะ เราไม่เห็นเราเอาใหม่ เราไม่เห็นนะคะหนึ่งค่ะ สองค่ะ สี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะ สวัสดีนะสองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ โอเคสามค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล จับมือหนึ่งค่ะ สามค่ะ เกือบแล้วเกือบจะได้ห้อง โอเค มามีใครเห็นบอกหนูนะคะมีใครเห็นว่าทำผิดบอกหนูนะเพราะว่ามันมีรางวัลนะคะสี่ค่ะ ก่อนนอน ถอยหมอน ไม่ได้แล้วอย่างนี้อุตส่าห์ชนะแล้วขออีกนิดนึงก่อนนอนถอยหมอนก่อนนอน ตื่นนอนหมอนถอยนอน ขอใหม่นะคะก่อนนอนถอยหมอนก่อนนอนถอยหมอน ตื่นนอนหมอนถอย หมอนถอย ตื่นนอนหมอนถอย เก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ใหญ่แคบกว้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขวาซ้ายแคบกว้างใหญ่กว้างหนึ่งสองสามสี่ เล็กใหญ่แคบกว้างเล็กใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ เล็กใหญ่แคบกว้างเล็กใหญ่ โอเคค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง มา คนเยอะแล้ว แยกกลุ่มนะคะ ฝั่งนี้ มีแพนด้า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 นับสี่นับสี่นับสี่กันนับสี่นับสี่นับสี่ งัดเอ้ยงัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีงัดตีแม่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  ดูนี่ดูนี่ดูเนี่ยดูนี่ดูนี่ดูเนี่ย งัดงัดพังงัดพังงัดพังงัดงัดพังงัดพังงัดพังงัดดูดิ งัดพังงัดพังงัดพังงัดแม่ งัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีโอ้ย งัดตีงัดตีงัดตีงัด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 เอ้ยงัดตีงัดตีงัดตีงัดไปเลย งัดตีงัดตีงัดตีงัดเชื่อ อาสางัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีงัด รูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดีแพ้แล้วนะเอาไหม รูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ไม่ยินเสียงเลย ได้รางวัลแล้วเนี่ยยังนะ โอ้โห เดี๋ยวระวังแม่ ฮะ มา ฟังนะ งัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้ยงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดยัง ได้ทองไหม งัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด แซ่มาแซ่แซ่ไว้แซ่ไว้แซ่มาแซ่แซ่ไว้แซ่ไว้ แซ่แซ่ไว้แซ่ แซ่มาแซ่แซ่ไว้แซ่ไว้รูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดี รูนี้ดีรูนี้รูนี้รูนี้ดี ชายอยู่ไหน ลุกขึ้นได้ค่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้น เร็ว รูนี้ดีรูนี้รูเดียว รูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดีรูนี้รูเดียว งัดตีงัดตีงัดตีงัดเอ้ยงัดตีงัดตีงัดตีงัดงัดตีงัดตีงัดตีเฮ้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 ใหญ่จัง มูหนึ่งใช่ไหมคะงัดตีงัดตีงัดตีงัดเชะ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  ไปได้ยินเสียงคนร้องเลย มีแต่ตะลึงนะคะ ใครจะตัดสินใจได้บ้างว่า สี่ค่ะ สี่ค่ะ สองค่ะ สามค่ะ ฮัลโหล โอเคฮัลโหลฮัลโหล สุดยอดยังนะยังนะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สี่ค่ะ ถูกค่ะสี่สวัสดีนะคะ พี่ๆเพิ่งมาใหม่ยังไม่ทราบนะคะว่าสี่คืออะไรสี่คือสวัสดี หนึ่งคือ ห้าญี่ปุ่นนะคะทักทายสองคือห่อ สามคือ hello เช็ค 8 7 6 5 4 3 2เปลี่ยนไม้โยนมา และดึงเข้า ดึงเข้าออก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 ผู้สูงอายุที่ทำไม่ได้นะคะเท้าไม่ได้นะ นั่งได้ค่ะ แม่จ๋า แม่จ๋าประคองไม้ขึ้น 4 3 2 3 4
ถ้ายามรำไป ส่งยิ้มไปจังสวย
บ้านแล
ขนมหม้อแกงหน้าแดงแดงจังหวานมัน
ลำไปนะคะ คุณสาครินก็มองไปว่าใครจะได้รางวัลบ้าง
ยาวกันน่าดู ดอกฟองฟูยังลองไปอยู่ในนา อย่าแอบเลยเธอจะให้เกินหรือนงเยา มาเถอะนะแม่นาขา มาเถอะนะแม่นาขาวมาลองกลองยาวกับพี่ยา มาแต่ของเขา ของเราก็ไม่มา
ยอมแล้วเหรอคะ อีกนิดนึง อีกนิดเดียว
ยัง